ครับ ก็ ช่วงนี้โควิด ผ่าน มา ระยะหนึ่งนะครับ ทำไมมันนานนานนะครับ ถึงนานแค่ไหนก็ตาม มี สิ่งหนึ่งคือการมีเพื่อนนะเพื่อน น้องๆ ถามเลย พี่ไหวไหมอ่ะ อ่า มันก็ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ของ สิ่งที่เรา ยิ่งขึ้นสูงมากก็ยิ่ง สโลดาวมากใช่ไหมครับตอนที่ลง ของไวรัสโควิดครั้งนี้โดยเฉพาะเพื่อนๆนักธุรกิจ นักบริหารต่างๆนะครับ ใคร มีลูกน้องเยอะมีบริวารเยอะมีธุรกิจเยอะแน่นอนนะครับ ครั้งนี้ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราได้อยู่ใกล้กันครับใช่ไหมครับ คนที่ ตื่นมาไม่เคยเจอพี่เจอน้องเจอลูกเจอหลาน ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับเราก็ได้อยู่กับพี่น้อง ใช้ชีวิตเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาหลายสิบปีก่อนใช่ไหมครับ งานที่หนัก ก็กลายเป็นงานที่เบาเพราะว่า work for home นี่ครับยิ่งง่ายครับ หลายๆคนหลายๆวงการนะครับมีการเปลี่ยนแปลงชีวิต ผมก็คิดว่า ทุกๆท่านก็ คงเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนกันใช่ไหมครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ไม่น่าตกใจครับเป็นเรื่องธรรมดา คนทั่วโลกก็เปลี่ยนกันนะครับท่าน เราก็ ในเมื่อทั่วโลก กระทบกระเทือนเหมือนกันในโลกแผ่นเดียวกันแกนโลกยังเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่อยู่ในเหตุการณ์ มันก็คงไม่ใช่สนุกของชีวิตแหละ บอกว่าน้องๆครับเพื่อนๆครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่าตกใจ ทำสมาธิให้ดียิ้มกับมัน แล้วก็รับให้ได้ อย่าคิดอะไรมากครับ หายใจให้สะดวก สบายสบาย ยิ้มไปครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเข้ามาในชีวิตเรานะครับ แน่นอนครับสูงสุดสู่สามัญและก็จากสามัญก็ต้องมีการขยับขึ้นของกราฟต่างๆในการดำเนินชีวิตนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับที่ ได้จากกันมาระยะหนึ่งวันนี้ก็ขอส่งใจมาให้ทุกท่านนะครับลุกขึ้นมาครับสร้างความฝันให้ตัวเองครั้งหนึ่งเราเป็นบุคคลที่สำคัญของโลกของประเทศไทยและก็ของครอบครัวครับพยายามสาวเท้า เข้ามาลุกขึ้นให้ได้ล้มนะล้มได้แต่ลุกให้ไวนะครับลุกให้ไว เช่นเดียวกันครับหากเรา ล้มลักษณะนั้นหมายความว่าม้าที่เราขี่มัน มันผอมแล้วก็เป็นลมล้มลงอ่ะเราก็ยอมสลัดม้าครับสลัดม้าไปเลยพี่น้องเพื่อนๆมองหางานตัวใหม่งานชิ้นใหม่ครับ คิดใหม่นะครับแล้วเล็งไปที่เป้าหมายจับม้าตัวใหม่ให้แน่นๆนะครับทั้งมือทั้งเท้าทั้งสายตาและ ดวงใจนะครับมองไปข้างหน้าและควบม้าเข้าสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็วนั่นหมายความว่าท่านจะต้องประสบกับความสำเร็จในเป้าหมายในงานใหม่ที่การมีการเปลี่ยนจากไวรัสโควิดครับต้องขอบคุณไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับที่มันช่วยชีวิตคนเราทั่วโลกมันมีคุณค่าเท่ากันอันไหนล่ะครับเท่ากันคือความรักครับรักอะไรกับรักชีวิตครับเราทุกคนกลัวตายแต่ไม่ได้กลัวจนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนทำให้คนจนก็กลายเป็นคนรวยด้วยการมองไปบนท้องฟ้าแล้วก็ชี้ให้เงินร่วงมาถึงบ้านโดยอ่านใช้ระบบออนไลน์ต่างๆนะครับตอนนี้โชคดีมากในประเทศไทยแล้วว่า ผู้เชี่ยวชาญเยอะมากรุ่น ต่างๆนะครับมาสอนเทคนิคการทำธุรกิจออนไลน์ชี้ท้องฟ้าดวงดาวให้ร่วงมาอยู่ในกระเป๋าเรานะครับก็ขอให้ทุกท่านที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วก็ ล้มได้ลุกให้ไวมองไปสู่สู่ข้างหน้าแล้วก็ก้าวสู่ความสำเร็จให้ได้นะครับ ส่งใจมาช่วยซึ่งกันและกันนะครับขอให้ ทุกท่านประสบกับความสำเร็จก้าวสู่เป้าหมายบินให้ได้นะครับด้วยตัวท่านเอง ขอให้โชคดีครับขอเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ลาก่อนนะครับ